Asian Championships in ชิติพัฒน์เจริญตา from Thailand.
เพราะว่ามันไอ้นี่มันไม่ชอบตีดาบใช่ไหมพี่ มันจะ
โดยภาพรวมนะครับจากการสอบถามของนักกีฬาชาติต่างๆที่เข้าร่วมนะครับมันอาจจะข้างนอกอาจจะบรรยากาศร้อน 43 องศา แต่ว่าการจัดการแข่งขันที่พักนะครับเรื่องรถขนส่งนะครับเรื่องอาหารการกินนะครับและเรื่องอื่นๆในการติดต่อประสานงานทางต่างชาติพอใจกับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้มากพอสมควรนะครับส่วนรายการที่ 2 เป็นรายการชิงแชมป์เอเชียของวีลแชร์ฟันดาบอันนี้มีผลต่อการเก็บคะแนนสะสม qualify ไปพาราลิมปิกนะครับอันนี้ก็ ถ้าจบรายการนี้นะครับนักกีฬาในเอเชียนะครับใครยืน rank หนึ่ง ของเอเชียนะครับในคลาสต่างๆในดาบต่างๆก็จะได้ตั๋วพาราลิมปิกเลย
เป็นความภาคภูมิใจของตัวเองนะคะที่สามารถทำตามเป้าหมายไว้อะค่ะขั้นแรกก็คือเป้าหมาย4เหรียญทองค่ะสุดท้ายก็ทำได้อะค่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าความมุ่งมั่นของตัวเองไปข้างหน้าเพื่อจะไปพาราลิมปิก 2024 เหรียญทองอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ